พาผู้ชมไปดูกันต่อค่ะกับผลสำรวจนะคะที่บริษัทยุโรปไปทำธุรกิจหรือไปตั้งบริษัทสาขาต่างๆที่ประเทศจีนก็ไปสำรวจกันว่าการทำกำไรของแต่ละบริษัทเป็นอย่างไรกันบ้างปรากฏว่าทำงานยากขึ้นนะคะมีหลากหลายปัญหาที่กดดันสำคัญเลยก็คือเศรษฐกิจจีนที่ซบเซาด้วยนะคะเขาบอกว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ยังมีประเด็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ยังมีรัฐวิสาหกิจค่ะที่ขอเลื่อนการชำระหนี้นะคะไปดูกันหน่อยค่ะ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคะเปิดเผยจากสภาหอการค้านะคะสองของสหภาพยุโรปในจีนค่ะหรือ EUCCC นะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทยุโรปทำธุรกิจในจีนเนี่ยกำลังเจอความยากลำบากในการทำกำไรโดยนายคาโลดีอันเดรียค่ะหัวหน้าในการจัดทำผลสำรวจบอกว่าในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้บริษัทยุโรปที่เป็นสมาชิกนะคะของสภาหอการค้าเนี่ยนะคะได้รายงานถึงความล่าช้าในการรับชำระหนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วโดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจเนี่ยเลื่อนการชำระหนี้ตรงนี้รวมถึงรัฐวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งมีข้อมูลรายงานค่ะว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ยังเจอภาวะตกต่ำของภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเงินของรัฐบาลท้องถิ่นปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจจีน ผลสำรวจระบุว่ามีบริษัทยุโรปเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ระบุว่าอัตรากำไรของธุรกิจในจีนสูงกว่าอัตรากำไรเฉลี่ยทั่วโลกของบริษัทโดยผลสำรวจดังกล่าวเป็นการสอบถามความคิดเห็นของสมาชิก ห้าร้อยยี่สิบเก้า รายและดำเนินธุรกิจในจีนตั้งแต่กลางเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้แบบสอบถามในปีนี้ยังเพิ่มคำถามด้วยค่ะว่าสมาชิกประสบปัญหาในการโอนเงินปันผลไปยังสำนักงานใหญ่ของตนหรือไม่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่มีปัญหาใดๆแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่สามารถโอนได้และประมาณ หนึ่งในสี่ บอกว่าพวกเขาประสบปัญหาหรือมีความล่าช้าบางรูปแบบ ผลสำรวจดังกล่าวก็บ่งชี้ค่ะว่าบริษัทสหรัฐหลายแห่งมองว่านโยบายที่ไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็ไม่ชัดเจนต้นทุนแรงงานที่ปรับตัวสูงขึ้นและประเด็นความปลอดภัยของข้อมูลถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สร้างความกังวลขณะเดียวกันบริษัทเหล่านี้ก็มองค่ะว่าแม้บรรดาผู้นำของจีนออกมายืนยันว่าจีนเนี่ยเปิดรับธุรกิจต่างชาติแต่บริษัทจำนวนมากยังคงถูกขัดขวางจากการแข่งขันอย่างเสรี รายงานของหอการค้าอเมริกันระบุค่ะว่ารัฐบาลจีนเคยบอกว่าจะส่งเสริมการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศแต่บริษัทที่เป็นสมาชิกหอการค้าของเรายังคงเผชิญกับอุปสรรคในการลงทุนและการดำเนินธุรกิจซึ่งรวมถึงนโยบายที่เลือกปฏิบัติต่อพวกเขาและการรณรงค์ด้านประชาสัมพันธ์ของจีนที่ชวนให้เกิดข้อสงสัยสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ